แล้วครับลงพายลงใบแล้ว
เออ
เอาแล้ว
ร่องน้ำที่หนึ่งนั้นน้องแก้มใสจากเมืองไซภูทอง ร่องน้ำที่สองนั้นนั่นก็คือเพชรมงคลชัยจาก
ออกออก
มา
ไปแล้วจ้า เที่ยวที่สองตามตารางการแข่งขันเอาละโว้ยดูสิว่าสองสิงห์สองเสือลายจากสวรรค์เขตในนามว่าลองน้ำที่หนึ่งครับน้องแก้มใสแล้วลำที่สองครับเพชรมงคลชัยส่วนลองน้ำเรือครับเรือดีเรือดำไม่ธรรมดาเรือเจ้าถิ่นเจ้าท่าในนามว่าขุนพนมนาคาขุนพนมนาคาอยู่ที่วัดมหาธาตุส่วนขุนเจนรูปหล่ออยู่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารเอาละเว้ยดูสิว่ากองเชียร์กองเชียร์ขุนพนมนาคาเรือเจ้าถิ่นเจ้าท่าตอนนี้อยู่ล่องน้ำที่สามไล่บทไล่พี่ไล่ขยี้ตีตื้นขึ้นมาไล่ขยี้ตีตื้นขึ้นมาดูเจ้าขุนพนมนาคาเรือเจ้าถิ่นเจ้าท่าจะสามารถจะสามารถเก็บชัยเก็บชัยเที่ยวแรกได้หรือไม่ต้องถามใจถามใจน้องแก้มใสแล้วเพชรมงคลชัยดูสิว่าเที่ยวนี้น้องแก้มใสแก้มจะช้ำหรือไม่ช้ำอ่ะ
ช้ำหรือไม่ช้ำกับศึกศักดิ์ศรีบารมีมันขำคอก็มาดูกันสิว่าทีมเรือลีดังเรือดังจากสวรรค์เขตในนามของน้องแก้มใสน้องแก้มใสและเพชรมงคลชัยมาดูกันสิว่าเที่ยวนี้ก็ใส่กันมาแน่นอนถือว่าศึกศักดิ์ศรีดาบี้ของสปปลาวก็มีหนึ่งเดียวจากขุนพนมนาคามาดูสิว่าขุนพนมนาคาจากวัดมหาธาตุจะสามารถต่อกรกับทีมงานทีมงานจากสปปลาวได้ไหมดูตามสายตาตอนนี้ทีมงานหนุ่มพนมนาคาหนีหนีหนีออกมาแล้วจ้า
เอาละครับหนีแบบนี้จะหนีตลอดปลอดภัยหรือไม่จะดูไปดูมายังดูท่าดูทีดูเชิงมวยกันอยู่ยังบอกคนใส่คนละตุ๊บสองตุ๊บยังใส่คนละหมัดสองหมัดบอกว่าดูท่าดูทีเอาละครับบอกว่าระยะทางมันไกลบอกว่าใครจะหนึบใครจะเหนียวใครจะนั่นใครจะหนึบใครจะเหนียวใครจะนั่นบอกขุนพนมนาคาขุนพนมนาคาบอกว่าไล่บี้มาไล่บี้มาไล่ตะปบยังเกาะกลุ่มคุมเชิงเกาะกลุ่มคุมเชิงนั่นก็คือขุนพนมนาคาว่าแล้วเพชรมงคลชัยเพชรมงคลชัยเพชรมงคลชัยบอกว่าไล่บี้มาไล่บี้มาไล่บี้มาลูกน้ำที่หนึ่งลูกน้ำที่หนึ่งน้องแก้มใสน้องแก้มใสบอกว่าไม่ลดละความพยายามยังกอดยังกอดคอกอดคอกอดคอตามเต๋าตือล่ำไหล
เอาละครับลำหรือว่ารำไหนในนามขุนพนมนาคาอานาคาทีมงานทีมงานกำจัดจากจังหวัดหนองคายเล่นเอาทีมงานเอาทีมงานจากพี่น้องจากไซเอาผู้ทองผู้ทองผู้ทองและเมืองไซยบุรีจะทำยังไงจะเปิดตำราแบบใดจะเปิดตำราแบบไหนทันไม่ทันทันไม่ทันขุนพนมคำขุนพนมนาคาจ๋าหนีพ้นหนีพ้นหนีพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นน้องแก้มใสน้องแก้มใสน้องแก้มใสเอาเลยจะเป็นสาวแก้มช้ำหรือไม่
เอาละครับแก้มจะช้ำไม่ช้ำมาดูสิว่าทีมงานขุนพนมนาคาฉีกหนีมาแล้วโว้ยเอาละครับไม่แน่ไม่นอนซะแล้วในเมื่อตอนนี้เหลือเจ้าทีมเจ้าท่าเนี่ยว่าขุนพนมนาคาไล่บทไล่บี้ไล่ขยี้ตีตื้นขึ้นมาอยู่ที่จังหวะนี้จังหวะอันตรายสุดท้ายสลาสุดท้ายไปรุ่นเอาแล้วไว้จังหวะชิงไว้ชิงพริบจังหวะชิงไว้ชิงพริบชิงชั้นชิงเชิงชิงชั้นเพียงแต่ว่าไม่มีการชิงทรัพย์แน่นอนเพราะว่าในเรือไม่มีการพกของมีค่าเอาแล้วไว้ขุนพนมนาคาขุนพนมนาคาไล่บทไล่บี้ตีตื้นขึ้นมาตีตื้นขึ้นมาน้องแก้มใสตกที่นั่งลำบากแล้วเว้ย
ตก ที่นำลำบากแล้วเว้ยมาดูกันซิว่าเที่ยวที่มันไม่แน่ไม่นอนมาดูกันซิว่าในร่องน้ำที่สี่ทีมงานของขุนพนมขุนพนมไม่ใช่ขุนเจนขุนพนมนาขาก็พยายามตีฉีกตีหนีตีฉีกตีหนีที่น้องแก้มใสน้องแก้มใสร่องน้ำที่หนึ่งก็พยายามไล่บี้ไล่บนไล่บี้ไล่จี้เข้ามาต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันเพชรมงคลนวาก็ใส่ให้หมดใส่ให้หมดใส่ให้หมดใส่ให้ไล่มาดูกันซิว่าทีมงานทีมงานของขุนพนมจะหนีหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ว่าแล้วอีกแปดสิบเมตรสุดท้ายต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างสับเอาเลยขุนพนมอนาคาจาอาหนีเอาคุณอนาคาหนีเพชรมงคลชัยมงคลชัยมงคลชัยจะหนีผลไม่ผลผลไม่ผลน้องแก้มใสจี้แล้ว
เอาละครับว่าแล้วนะก็นะก็ไม่ได้แล้วแก้มใสจะใสแก้มใส
จะแซง
แก้มใส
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 จะแซง
เข้า
เส้นชัย
เฮ้ย
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยเรไรครับขุนพนมนาคา <laughs> ครับเรือเข้าเส้นชัยนะครับรอผลการตัดสินสักครู่ ได้แก่เรือที่อยู่ ร่องน้ำที่สามนั่นก็คือขุนพนมนาคา เรือที่เข้ามาเป็นอันดับที่สองนั่นก็คือน้องแก้มใส จากเมืองไซภูทอง สวรรณเขตสปปลาว เรือที่เข้ามาลำดับที่สามนั่นก็คือ เพชร มงคลชัยจากบ้านหาดไซสูง ไซยบุรีครับแขวงสวรรณเขต